สวัสดีครับนี่คือวันนี้ก็มาต้ม ต้นตดหมูตดหมานะครับผม ก็ใส่น้ำประมาณ4 ลิตรนะครับ ต้มน้ำให้เดือดก่อนนะ แล้วค่อยพอมันเดือดแล้วค่อยใส่ต้นตดหมูตดหมาเข้าไป ประมาณนี้แหละไม่รู้แหละ2 หยิบมือใหญ่2 หยิบมือใหญ่ของผมนะครับ นี่ดูให้ดีคือต้นตดหมูตดหมาแล้วก็ ใส่ใบเตยเข้าไปครับเพื่อจะ ลดกลิ่นนิดนึงเพราะต้นตดหมูตดหมาก็จะมีกลิ่นที่ค่อนข้างจะฉุนนิดนึงนะครับสมชื่อเขาแหละครับนะ แต่พอต้มเสร็จแล้วมันก็จะไม่มีกลิ่นละ นี่นะประมาณนี้นะฮะ เวลาคนไปเก็บต้องดูให้ดีนะครับ ต้นมันจะคล้ายๆกันหมดแหละตามป่าตามดงแต่ว่ามันจะมีกลิ่นเฉพาะตัวมันสมชื่อของมันแหละครับ กลิ่นเหมือนตดหมูตดหมานะฮะ ใครไม่เคยดมกลิ่นตดหมูตดหมาก็ไปหาดม หมาตัวเองได้นะให้มันตดดูนี่ครับ สรรพคุณก็ ผมก็พยายามส่งให้ดูแล้วนะครับนี่ เบาหวานเนี่ยขอย้ำนิดนึงใครเป็นเบาหวานนี่ก็ อยากให้ลองทานดูครับ เดือนเดียวนะฮะ ถ้าไม่หายก็ เอาเบอร์มาแล้วก็โทรมาด่าผมได้นะครับผม อย่าเรียกว่าหายเลยนะเรียกว่าดีขึ้นแล้วกันนะจาก500หรือ200อ่ะ จาก400หรือ200ก็คิดดูนะไม่ต้องกินยานะ กินยาก็กินตลอดชีวิตนะไอ้นี่ก็ เดือนเดียวรู้ผลครับนะใครสนใจหรือว่าสงสัยตรงไหนสำหรับต้นตดหมูตดหมาก็ ทักข้อความมาถามได้นะครับนะฮะ นะครับสำหรับท่านที่กำลัง เป็นเบาหวานนะฮะ อันดับแรกเลยนะครับ ความดันแล้วก็น้ำตาลในเส้นเลือดน้ำตาลอะไรพวกนี้แหละ นะแต่สำหรับท่านที่ชอบกินยาก็ กินไปไม่ว่าอะไรนะครับอาจจะอร่อยก็ได้นะกินไปตลอดชีวิตนะครับผมวันนี้โชคดีนะครับสงสัยตรงไหนวิธีไหนไหนหรือหาไม่ได้ทักมาได้นะครับผม ขอบคุณมากๆครับ